The bandits must have driven these people out. But look, there's a peasant hut still standing. We should rebuild this village and make it our own. Excellent. Please, let me help you start a village. Select a peasant. What you now see at the bottom of the screen are the available buildings. You can only build a peasant hut right now. Left-click on the peasant hut icon, then place the hut by right-clicking somewhere on the ground. You can only build on relatively flat terrain, so plan carefully.
I follow the dragon.
Remember, left-click is always cancel or select, and right-click always performs actions.
โอเค เขาจะสอนการเล่นเบื้องต้นไปเนาะ อันดับแรกนะฮะ เราก็มาทำการสร้างฐานของชาวนากันเลย
Right. Yes, sir.
ซึ่งมันจะเพิ่มการจำกัดของข้าวกับน้ำ สร้างฐานไว้ใกล้น้ำมันหนึ่ง
All right.
เพื่อเวลามันขนเนี่ยมันจะได้เดินไม่ไกล
Right.
ก็ปล่อยให้ชาวนาเกี่ยวข้าวไปนะฮะ ตอนนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7NONZ นะตอนนี้เลย นะ
I'm going.
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ
Yes.
เพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ดีๆเลยๆในช่องผมให้ดูกันต่อไปเนาะ โอเค สร้างฐานต่อ
I follow the dragon.
โปรโมทช่องเรียบร้อย
Yes.
นี่เป็นเกม RTS สมัยยุค 2000 ต้นๆฮิตมากในสมัยนั้น ร้านเกมหรืออะไร ถ้าจะให้พูดก็คือ สมัยนั้นนี่ต้องไปหาแผ่นก๊อปอะไปไล่เอาในเครื่องเพื่อนอะเอามาเล่นที่บ้านเลยแผ่นแท้แผ่นโทอะไรอะไม่รู้จักหรอก
I follow the dragon.
ก็มีเกมเล่นสมัยนั้นนะ โตมาก็เลยไถ่บาปซื้อแท้ผ่าน Steam ซะ <laughs> โอเค อันนี้วางนี่ เดี๋ยวสร้างฐาน unit ต่อสู้ก่อน
Yes.
ปล่อยให้ชาวนาเกี่ยวข้าวไป แล้วก็ตักน้ำหนึ่งคนพอไม่ต้องเยอะ stack มันเยอะ ถ้าไม่ทันก็เอาไปตักสองคนก็ได้ แล้วแต่ มาสร้างฐานในฐานอีกฐานหนึ่ง
Yes, sir.
จะได้สร้าง unit พ่นหอกไวๆสร้างสามฐานไม่มีผลนะคือ unit เราเข้าฐานไหนก็ได้แค่ฐานนั้น
Yes.
ลองดูลองดู มา
All right.
หาท่าตักน้ำไปก่อนสร้างฐานไปไม่ต้องรีรอ สร้างเยอะๆฐานข้าวเยอะยิ่งดี
Yes.
อันนี้สายชิวนะคนเล่นไวเขาสร้างแค่ 2-3 ฐานก็พอแล้ว
Yes, sir.
ผมเป็นคนแบบ
I follow the dragon.
ชอบอะไรที่มันเยอะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ตุนไว้เขาเรียกกักตุน
Yes.
ตักน้ำไปมาเข้าฐาน
Yes, sir.
อีกคนเดี๋ยวให้มันแบก คนเกี่ยวข้าวเยอะมา
Yes.
มันมีรดน้ำใส่ข้าวด้วยนะถ้าข้าวไม่เกิดอ่ะเร่งข้าว อ่ะเอาฐานนี้ เฮ้ยมันเกิดได้แค่ฐานเดียวด้วยว่ะ งั้นเอาแค่ฐานนั้นแหละ มารอไปก่อน เอามาปักไว้นี่เวลามัน รีโหลดเสร็จ โอเค มาตอนนี้ unit ผมพร้อมแล้ว เอามีคนว่างงานทำอะไรอ่ะ
Yes.
มานี่มา เข้าฐานแปลงเป็นนักรบ เอาเป็น เดี๋ยว ไอ้นั่นเดินมาก่อน จะได้รูปทีเดียว รวบปุ๊บ กดเลขหนึ่งนะฮะชิปเลขหนึ่ง เดี๋ยวเรากดชิปเลขหนึ่ง ไอ้นี่ผมไหมชิปเลขหนึ่ง
Yes.
มันจะเป็นการคุม unit ทั้งหมดนะอันนี้ผมไม่ได้กดลืม อ่ะ กดละ มา
Attack!
เวลาคุณกดเลขหนึ่งเนี่ย ตีกันแล้ววะ เยอะกว่าเว้ย คือเวลากดเลขหนึ่งเนี่ยมันจะเหมารวมหมดเลยเว้ยเป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขไป
Over there.
สะดวกมาก skill ตัวละคร ตัวฮีโร่เรา ก็จะเป็นเคนจินะแล้วก็โอโทโมะ skill ของเคนจิก็คือฮิตเดียว
Agreed.
ฮิตเดียวคือเลือดหายไปครึ่งหลอดอะ
Over there.
ของมอนนะ unit อะส่วนโอโทโมะจะเป็น
Agreed. Forward!
เพิ่มพลังโจมตีชั่วคราว
Face your master!
ขึ้นไป เคนจิกู กินบ้านไป เอาว่า ออกมาเหรอ เพลงก็เล้าซะเหลือเกิน อยู่บ้าน อันนี้คือ skill นะของพลหอกฐานแต่ละฐานจะมี skill เฉพาะตัว ซึ่งผม up ไปเมื่อกี้ก็คือเพิ่ม damage ของพลหอกนะฮะเล็กน้อย ส่วนเป็นสีเขียวเมื่อกี้ก็คือเพิ่มความ อึด
Yes, sir.
ของพลหอกของเรา ซึ่งการจะ up ได้นั้น
Over there.
คุณต้องมีหยินหยาง
Forward!
ได้มายังไงก็
Charge!
ได้มาจากการบวกมอนนี่แหละ ตีไป เอ้ย ตีก่อนตีฐานมันก่อนอย่าให้มันเกิด ข้างบนว่าไงข้างบนอ่ะ ลงมา ได้สองอันละ ยังไงสิ จิ้มไปจิ้มไปมันลงมาละ จิ้มจิ้มทำลายให้หมด ไม่ต้องเล่น เรียบร้อยครับเห็นไหมเราจะได้หยินหยางมา 2อันเวลาเราบวกอ่ะ
Uh-huh.
เราก็อัพ skill ของพลหอกไปเพิ่มความอึดเล็กน้อย เอา
I follow the dragon.
เรามีครบแล้วเอามาเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเป็นทหาร เดี๋ยวไปอัพเสร็จก่อน skill ของโอโทโมะก็คือบวกพลังโจมตีให้เพื่อนเล็กน้อยนะ เวลาต่อสู้ ปลุกพลังในการสู้แหละอารมณ์ประมาณนั้น skill แต่ละตัวมันจะต่างกัน โอ้ยเดินป่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไง
For the clan!
จิ้มจิ้ม
So empty. Over there.
มานี่มันอยู่ตรงนี้กูเล่นมาเยอะ สุดท้ายละ มาไปไหน โผล่มา จะไป จิ้มให้หมดอย่าให้เหลือ โอเคน่าจะหมดแมตช์ละ
That's the last of them.
Strip their corpses.
What?
Would Shinja kill his own men?
No, but...
Then fetch their clothes.